สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาดู Mini Figures Collection จาก series HAWKEYE กันนะครับผม แล้วก็เอาตัวเก่าที่มีมาด้วยนะ เริ่มต้นตัวแรกกันเลย ตัวที่ได้มาเป็น Hawkeye น่าจะเป็นตัวนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดนี่เลย อ่ะ เวอร์ชั่นเหมือนตอน Hawkeye กับ Avengers เนี่ยภาคแรก ได้มานานแล้วตัวเนี้ยตัวแรกเลยตอนนั้น มีใส่แว่น มีสองหน้าหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วเนี่ย อ่าใช่มีหน้าแบบไม่ใส่แว่นด้วยนะครับ อันนี้ ตัวต่อมาครับผมนี่เลย Hawkeye เวอร์ชั่นสีม่วงมีธนูนี่มีสกรีนแขนมาด้านหลังมีสกรีนมีคันธนูนะครับ มีหน้าเดียวตัวนี้ใส่แว่นสีม่วง ผมเป็นสีเหลืองเป็นผมบลอนด์เฉยเลยอันนี้แอบงงๆจาก comic เหรอ เออ งงเหมือนกันนะตัวนี้ ต่อมาครับตัวนี้ comic แน่นอนเวอร์ชันนี้คลาสสิกนะครับผม เป็นสีน้ำเงินม่วงแบบนี้ ถอดหน้ากากมาข้างในรู้สึกว่านี่แหละ อ่ะ มีหน้าอยู่ตรงนี้ อ้าว แล้วทำไมไม่โชว์หน้า เออ <laughs> นี่เลย ได้มานานแล้วเหมือนกันตัวนี้นะครับกับ Hawkeye Classic Comic ตัวต่อมาครับเป็น Hawkeye Ronin อ่า ตัวนี้เป็น Ronin ที่ได้มานานแล้วเหมือนกัน สวยเหมือนกันครับเวอร์ชันนี้เป็นการสกรีนลายมา มีดาบโรนินด้วยนะ แล้วก็ถอด hood ออกมาหน้าก็สกรีนมีขอบทองมาแต่หน้าเดียวนะครับ สวยเหมือนกันตัวนี้ แล้วก็ได้โรนินมาอีกตัวหนึ่งเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ตัวนี้สวยมาก อารมณ์น้องๆเป็นเลโก้ custom ได้เลยนะ มีธนูรุ่นใหม่แบบนี้มาสวยดี แล้วก็ดาบโรนินรุ่นใหม่ สวยมาก คันธนูก็เป็นแบบใหม่นะ เป็นแบบติดอยู่ข้างหลัง แล้วก็ที่ตัวจะมีเกราะนะครับ แยกชิ้น hood ก็สวยอันนี้ นี่เลย สกรีนสองหน้านะครับ แล้วก็เกราะอันเนี้ยเจ๋งมาก ชุดเป็นโรนินเลย ในตัวก็ยังมีการสกรีนลายมานะ หน้าหลังเลย เกราะเท่มาก อันนี้ ถ้าเอาไปใส่เปลี่ยนหัวนะ เป็นน้อง katebishop ใส่ชุดโรนินแบบใน series ก็ทำได้เหมือนกัน อันนี้ก็เล่นสนุกสนุกเลย ต่อมาครับเป็นเซตใหม่แล้วจากค่ายซิงค์นั่นเอง มีด้วยกันทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนะครับ เริ่มที่ Hawkeye ของเราก่อนเลยนะครับ เป็นชุดสีม่วงแบบใน series Hawkeye ทาง Disney Plus นะครับ มีธนูกับคันธนู ลูกศรมาครบหน้าเดียวนะครับ Hawkeye มีเคราหน่อยนะ ก็สวยดีนะครับ Hawkeye ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุด ต่อกันด้วยที่น้อง katebishop ของเรา ตัวนี้คือตัวที่อยากได้มากที่สุดเลยนะหลังจากดู series นะครับ ก็เป็นชุดสีม่วงคู่กับ Hawkeye มาสกรีนหน้าหลัง ปากชมพูมาเลยมีหน้าเดียวนะครับ ค่ายซิงเดี๋ยวนี้ทำหน้าเดียว แล้วก็มีนี่มาสายคล้องน้องลักกี้นะมีลักกี้ the Pizza Dog มาด้วย แบบนี้ลักกี้สามารถถอดคอได้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาสายจูงใส่ที่คอ แบบนี้ ถ้าจะให้น้องเคทจูงลักกี้ก็เล่นได้แบบนี้ครับ ปุ๊บปุ๊บอีกหนึ่งตัวในเซตนี้ครับก็คือน้องเยเลนานั่นเองนะโผล่มาใน series ด้วยถ้าเกิดใครได้ดูเยเลนาแบล็กวิโดว์น้องสาวของนาตาชา มีหมวกนะ อันนี้ที่เขาใส่มา เหมือนจะมีผมมาให้ด้วยนะ แต่อยู่ไหนไม่รู้เปลี่ยนใส่ได้ผมกับหมวกนะครับ มีสองหน้านะตัวนี้เยเลนาแล้วก็มีกระบองมาให้สกรีนหน้าหลังขาแขนครบ เจ๋งดีครับเยเลนาอีกหนึ่งตัวในเซ็ตครับกับ Echo นั่นเองนะครับผม Echo ก็อยู่ใน series มีบทบาทเยอะเลย สกรีนแขนหลังหน้าขาด้านหน้ามามีปืนให้หนึ่งกระบอก หน้าเดียวนะครับกับน้อง Echo เดี๋ยวจะมี series เป็นของตัวเองด้วยน่าจะมี fig ออกมาอีกนะครับสำหรับ Echo ก็รอติดตามกันไป และตัวสุดท้ายครับ Big Fig เซตเดียวกันกับซิงก็คือ Kingpin นี่เลย Fisk Wilson เวอร์ชันใหม่นะครับ ชุดขาวข้างในเป็นเสื้อเชิ้ตแบบฮาวายสูทขาวตามสไตล์ Kingpin ตัวนี้สกรีนลายมาสวยนะครับผม มีไม้เท้ามาให้หนึ่งอันแต่ไม่มีเพชรมาเอออันนี้ก็สวยดีครับกับ Kingpin รุ่นใหม่ ก็เท่านี้เลยครับผมกับ series Hawkeye นะครับ Minifigure Collection ของผมนะครับ ก็ใครอยากได้ชุดของค่ายซิงค์เนี่ยยังสั่งได้อยู่นะ แต่ตัวเก่าๆเวอร์ชันเก่าๆ แอบหายากเหมือนกันโดยเฉพาะตัว comic นะครับโรนินยังพอสั่งได้นะ Shopee เลยครับรายแทงนะ น้องๆชอบถามว่าพี่สั่งที่ไหน Shopee Shopee ไปลองดู search ดูพิมพ์ว่า mini figure นะครับ ราคาไม่แพง ยี่สิบถึงสามสิบ บาทเท่านั้นครับ